บางคนไม่ได้ขาดเสียง แต่แค่กลัวจะไม่มีใครฟัง ถ้าเสียงนั้นเป็นของตัวเองจริงๆ ในที่ประชุม คุณนั่งฟังทุกคนแลกเปลี่ยน แต่พอถึงตาคุณ หัวใจดันสั่น มือดันเย็น สมองดันเบลอ ทั้งที่สิ่งที่คุณคิดมันมีน้ำหนักมากกว่าหลายคำที่พูดกันออกมา คุณไม่เงียบเพราะไม่รู้ แต่เพราะเคยถูกทำให้รู้สึกว่าถ้าพูดแล้วโดนแย้งเท่ากับผิด ถ้าเห็นต่างเท่ากับน่ารังเกียจ ถ้าพูดแล้วไม่มีใครคล้อยตามเท่ากับไม่มีค่า และนั่นคือวิธีที่หลายคนค่อยๆ หายไปจากพื้นที่ของตัวเอง ฟังให้ดี เสียงของคุณไม่ต้องดังที่สุดในห้อง แต่มันต้องซื่อสัตย์กับตัวเองที่สุดเสมอ คนที่กล้าพูดความจริงโดยไม่กลัวถูกตัดสิน คือคนที่กำลังสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้คนอื่นกล้าทำแบบเดียวกัน อย่าปล่อยให้ความกลัวทำให้คุณกลายเป็นแค่คนฟัง ทั้งที่คุณเกิดมาเพื่อเปลี่ยนบทสนทนา